เอาล่ะทุกคนนี่คือเกม TDX ในคลิปนี้ผมก็จะมารีวิว Doom Guy ใน TDX Power นั้นมีชื่อว่า Psycho Slayer วิธีการได้รับง่ายๆ เพียงแค่คุณสะสมคุกกี้ให้ถึง สามร้อยเจ็ดสิบห้า คุกกี้ คุณก็จะสามารถครอบครอง Doom Guy ใน TDX แห่งนี้ได้อย่างง่ายๆ โดยจะวางขายจนกว่าอีเวนต์คริสต์มาสปี สองพันยี่สิบห้า จะหมดลง จะหายไปพร้อมกับ Battle Pass วิธีการฟาร์มคุกกี้ให้ลง Assault Mode ตอนนี้ยังคูณ สอง อยู่ ถ้าเล่นยังทันอยู่นะจนกว่าจะถึงวันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ส่วนความพิเศษของ Psycho Slayer จะมีความสามารถในการโจมตีระยะประชิดพร้อมติด slow หมู่ตั้งแต่เลเวลศูนย์ตั้งแต่เลเวลศูนย์ถึงเลเวลห้าจะมีความสามารถติดตัวนั่นก็คือ Ignore Bullet Resistance มันคือการยิงเจาะเกราะในเลเวลศูนย์พลังชีวิตของ Psycho Slayer จะมีอยู่ พันแปดร้อย หน่วย เป็นตัวที่โคตรอึดถึกทน เมื่ออัพเป็นเวลหนึ่งก็จะได้ความสามารถหนึ่งอย่างที่ไม่เหมือนใครนั่นก็คือ Teleport มันคือการเคลื่อนย้ายในพื้นที่ที่อิสระ ระยะการเคลื่อนย้ายอย่างไกล แต่ใช้แล้วติด cooldown สิบ วิ อัพเป็นเลเวลสองไม่มีอะไรมาก แค่ยิงเร็วยิงแรงขึ้นและยิงไกลขึ้นนิดนึง แต่เลเวลสามจะได้รับ skill เพิ่มเติมในการยิงเร็วกัน damage จัดจ้านแถมดูแล้วโคตรเท่ เมื่ออัพเป็นเวลสี่จะอัปเกรด skill ทุกอย่าง และเพิ่ม skill การยิงจรวดแถมเปลี่ยนความสามารถจาก teleport เป็น jump แทน เมื่อใช้แล้วติด cooldown สี่วิแถมรับความสามารถ stun ability มันคือการไม่ถูก stun ยกเว้นบอสนะ เมื่ออัปเกรดไปเป็นเลเวลห้าจะได้รับความสามารถแทบจะทุกอย่าง อัปเกรด ability ทุกอย่างที่มีตั้งแต่เลเวลศูนย์จนถึงเลเวลสี่มองเห็นตัวล่องหนและเพิ่ม skill ยิง mortar ขึ้นมา พร้อมยิงแรงมากขึ้นแบบมหาศาลยังไม่พอ เมื่ออัพจนถึงเลเวลห้าแล้ว พลังชีวิตของเลเวลห้าจะอยู่ที่ หกหมื่นหกพันหกร้อย แม่งโคตรอึดชิบหายเลย ตัวแทงดีๆนี่เอง อึดไม่พอแถมยังสามารถจุกกระสุนบอสได้อีก หลักการใช้งานจริง ข้อดีสามารถโยกหลบได้ ยิงแรง ยิงดี มี DPS จากความสามารถอื่นๆ และเลือดโคตรเยอะ และข้อเสียล่ะ damage ไปไม่สุดในเลเวลห้าที่ค่าอัปเกรดที่โคตรจะแพงแบบมหาศาล ถูกจำกัดการวาง สี่ถึงสอง ตัว แล้วถ้าหากถามความเห็นว่ามันเก่งหรือมันกากล่ะผมคิดว่ามันก็เก่งนะ แต่มันไม่ได้โกงเกินไป ก็มาเล่นขำๆยืนแทงให้ทีมได้ หากคุณอยากมี community หาเพื่อนเล่นเกม คุณสามารถมาจอย Discord กับพวกเราได้ในใต้คลิปนี้ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดแชร์ให้เพื่อนดูด้วยนะ มันจะเป็นกำลังใจให้ผมมากสำหรับการทำคลิปต่อๆไป ในทุกวันศุกร์ผมมี live stream อย่าลืมเข้ามาพูดคุยกันด้วยล่ะ ขอบคุณมากๆ แล้วเจอกัน